สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วชะตูนชะตูนชะตูนคนสวย วันนี้แม่กิ่งลองมาไลฟ์สดดูนะคะ ลองมาไลฟ์สดดูค่ะ ดูว่าเป็นยังไงลองหัดเล่นดูค่ะ ว่าจะทำได้ไหมทำเป็นไหมแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำเป็นไหม มาดูความมุ้งมิ้งของเด็กๆกันค่ะว่าตอนนี้เด็กๆของเราเป็นยังไงกันบ้าง ทองอ้น แม่กิ่งไม่ได้แจ้งก่อนว่าจะไลฟ์สด เอฟ ซี อาจจะไม่ทราบค่ะ พอดี ลองดู สวัสดีค่ะน้องดิว มีเข้ามาหนึ่งแล้วค่ะ เข้ามาน้องดิวเข้ามาแล้ว ทองอ้นหันหน้ามาหน่อยสิลูก เด็กๆเล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ อาสาวเสียงหวานของเรา ทองจันทร์ค่ะ ทองจันทร์มารายงานตัวค่ะ แม่ทองมาฮะทำไมลูกให้แม่อุ้ม ให้แม่อุ้ม อาชาตูนชาตูนชาตูนอยู่ไหนลูก ฮะชาตูนอยู่ไหน ดูแต่ละคนนะคะ สวัสดีค่ะ เขียนชื่อภาษาไทยบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่กิ่งก็อ่านไม่ค่อยออกเนาะ ภาษาอังกฤษ แต่ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ชาตูนทำอะไรลูก ฮะ ชาตูนออกมา ออกมาข้างนอกมา ดูนะคะ ชาตูนของเรา ชาตูนรายงานตัวก่อนลูก ชาตูน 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 ไปเล่นกับน้องๆค่ะ น้องๆเล่นกันในกรง เขาก็เลยไปเล่นกับน้องๆ ออกมาสิลูกออกมา มาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ เข้ามารับดูรับชมเด็กๆได้นะคะ สามสาวของเราทองมั่น ทองมั่นแต่งตัวอยู่ข้างบน แล้วก็มาด้วยทองอ้น แล้วก็เนี่ยค่ะ ทองไพลิน เด็กๆชอบมากมายค่ะกับ คอนโดหลังนี้ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ เน่ เน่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  ห่วงที่นอนค่ะห่วงที่นอน เป็นอะไรที่ชอบมากมาย เอ้าทองหยด นอนแล้วเหรอลูก ฮะตื่นตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นมาทักทาย เอฟ ซี ก่อนลูก เมื่อกี้ยังเรียกแม่อ้อนแม่อยู่เลยนะคะทองหยดเมื่อกี้ อ่ะตื่นนะก่อนลูกตื่นตื่น สาวตาโตของเรา สายฟ้าค่ะ เมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เผลอหันมาอีกที นอนกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวงสุดา ดูลิงน้อยนะคะ เอ้า ใครล่ะเนี่ย โอ้ทองมณีเหรอลูกทองมณีจะนอน อ่ะแม่ทองมณีจะนอน เอฟ ซี ทองอ้นอยู่ไหน เอฟ ซี ทองอ้นทองอ้นมารายงานตัวค่ะ <laughs> เอ้า อยากเข้ากล้องเหรอลูก ฮะ อ๋อกลัวกลัว เอฟ ซี ไม่เห็นเหรอลูกทองอ้นกลัว เอฟ ซี ไม่เห็น นอนนอนอยู่ลุกขึ้นมาจ้องโทรศัพท์แม่เลยนะคะ อ่ะคนสวยเนี่ยไม่ยอมลุกเลยนะ ฮะ ไม่ยอมลุกเลยเหรอลูก แม่กิ่งไม่ได้ไม่ได้บอกกล่าวแจ้ง เอฟ ซี ก่อนเพราะว่า แม่กิ่งก็ยังยังทำไม่เป็นเนาะก็เลยมาลองดู ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ก็เลยไม่กล้าแจ้งค่ะก็เลยลองไปลองมาก็เลย ก็เลยได้อยู่ค่ะ อ่ะสองเสือน้อยทำอะไรลูกสองเสือน้อยนอน เด็กๆก็เริ่มเริ่มง่วงนอนกันแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักน่าจะตื่นกันค่ะน่าจะคึกคักคึกคักกัน ช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาที่เด็กๆจะชอบนอนกัน พี่ทองก้อนของเรานอนตัวยืดตัวยาว สตูลสตูลงอนอะไรแม่ลูกฮะ สตูลงอนอะไรแม่ลูกทำไมไปหลบอยู่ข้างหลังอย่างนั้น เมื่อกี้ตอนตอนที่แม่กิ่งมาเขามาอ้อนแม่นะคะ มาอ้อนแม่แต่ว่าแม่ไม่ได้ให้เขากินขนม เขาเลยหนีไปนั่งนั่งนั่งงอนอยู่ข้างหลังนู่นค่ะ อยู่ที่มืดคนเดียว สาวขี้งอนค่ะเป็นเด็กขี้งอนสตูล คนนอนก็นอนคนกินก็กินนะลูกฮะสตังของเราค่ะ สตูลไม่ยอมมานะคะแม่เรียกไม่ยอมมายังงอนแม่อยู่ เด็กๆกินนมแล้วก็กินขนมค่ะพอดีแม่กิ่งให้กินขนมขบเคี้ยว แล้วก็ให้กินนม ดูนะคะให้ดูลีลาการนอนของเด็กน้อย <laughs> นอนนอนขาพาดกันเลยเหรอลูกฮะ นอนขาพาดกันเลย ทำไมล่ะลูกฮะ เรียกแม่ทำไม ตามนะคะ ทองอินทองอินอ้อนแม่ เอาแล้วกลุ่มนี้ทำไมนั่งจ้องหน้าแม่อย่างเงี้ยลูกฮะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี กันลูก คุณบุญรักษาบอกว่าน่ารักจังจ้าขอบคุณค่ะ เด็กๆมาส่งความน่ารักตอนกลางคืนนะคะ เนี่ยค่ะบางคนก็เนี่ยนั่งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันแล้วก็เดินเดินเพ่นพ่านกันแบบนี้ค่ะ บางคนก็เนี่ยอยู่ข้างบน พี่ทองหยอดครับ พี่ทองหยอดครับ อ่ะพี่ทองหยิบทำอะไร ทองหยิบทำอะไรลูก อะ แล้วสตูลของคนสวยของแม่ไปไหน สตูลไปไหนลูก พี่ทองหยิบไปทำอะไรในนั้นลูก สตูล ดูนะคะงอนแม่ให้ดู งอนแม่หนีมานั่งในห้องน้ำ หนีมานั่งในห้องน้ำคนเดียว เดี๋ยวให้พี่ทองคูณมาพี่ทองคูณเรียกน้องออกมา เรียกสตูลออกมาลูกมา อ่ะแม่ให้อภัยแล้วเร็วๆแม่ให้อภัยแล้วออกมาแล้วลูก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับดูรับชมเด็กๆนะคะ สตูลออกมาลูกออกมา มาเร็วมาเร็วมา มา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  แม่ทองมาค่ะแม่ทองมาสวัสดีค่ะ เอ๊ะ สาวเสียงหวานนี่แกล้งน้องทำไมลูกฮะ แกล้งน้องแกล้งน้อง สายฟ้าเล่นฟุตบอลนะคะ เด็กๆเล่นกันเหนื่อยค่ะก็เนี่ยค่ะ พอเล่นเหนื่อยตรงไหนก็คือหลับตรงนั้นกันเลย แต่ละคน แต่ไม่มีใครสบายเท่าคนนี้ค่ะ อ๋อเด็กๆยังไม่นอนค่ะเด็กๆยังนอนกันพอแล้ว เด็กๆบ้านแม่กิ่งส่วนมากจะนอนกันประมาณช่วงบ่ายสาม บ่ายสามแล้วก็นอนยาวมาเลยค่ะแล้วก็ช่วงหกโมงตื่นมากินอาหาร กินอาหารเสร็จก็นอนกันต่อค่ะ นอนกันต่อก็จะตื่นกันประมาณเนี้ยค่ะประมาณสามทุ่ม สามทุ่มก็เริ่มจะตื่นกัน นั่งคุยรายการสองคนฮะ เอ๊ะทองจันทร์จะทำน้องสิลูก อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง พี่ทองก้อนของเรา เก็บคนสุดท้ายค่ะเก็บขนม ดูนะคะดูนะคะ ความซนของเขาน้องก็นอนอยู่โอ้พี่สายฟ้าเอ้ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เด็กๆเอ่อออกมาเล่นกันแล้วค่ะเริ่มตื่นเริ่มมาเล่นกันแล้ว ออกได้ไหมออกได้ไหมปิดตัวเองนะน่ะหาปิดขังตัวเองไว้นะลูก เอามาแม่เปิดให้แม่เปิดให้ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ เอ็นดูเด็กๆตระกูลทองค่ะ ตอนนี้สายฟ้าคึกอยู่คนเดียวค่ะ คึกวิ่งขึ้นชั้นบนวิ่งขึ้นวิ่งลง ทำไมอะลูกมันเป็นอะไร ฮะ มันเป็นอะไรเกือกกิ้งทำไมลูก ฮะหรือว่าติดสัตว์แล้วเราอะ ฮะ วันนี้ดูอาการแปลกๆนะคะสายฟ้า สวัสดีครับ เฮียหนู ตามมาจากช่องผู้กองแขกใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ ทุกคนที่นั่งนั่งเงยหน้านี่ไม่ใช่อะไรนะคะ มองสายฟ้ากัน สายฟ้าน้อง น้องเนี่ยค่ะ ไปเกือกกิ้งอยู่ที่บันได เกือกกิ้งอยู่ที่บันไดแล้วก็ น้องๆก็เลยพากันนั่งมองกันค่ะ สตูลของเรา สตูลอยู่นี่ค่ะ พอดีสตูลเมื่อกี้น้องงอนแม่กิ่ง น้องก็เลยหนีไปอยู่ในห้องน้ำ นี่ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วไปอีกแล้ว งอนแม่แม่ไม่ให้กินขนม เดินสะบัดหางไปแล้วค่ะ ออกมารีบมาลูกมา เร็วเร็วเร็ว เอฟ ซี ถามหาสตูลนะลูกออกมา ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมออก ไม่ยอมออกดูความ ดูนางดูนางดูนาง ดูความน่ารัก เล่นกล้องเล่นกล้อง สตูลน่ารักไหมคะ ค่ะแม่กิ่งไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่าลูกๆเยอะเนาะ ลูกๆเยอะก็ หาความเหงาไม่เจอเลยค่ะ หลบทำไมสตูล ออกมาสิลูก ออกมา เร็วๆคนสวยเร็ว อืม เป็นซะอย่างนั้นนะเขา เนี่ยค่ะ หาความเหงาไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า แต่ละคน แต่ละคนก็เนี่ยค่ะ เยอะแยะไปหมด ยิ่งถ้าเวลาที่เขากินอาหารกันนะคะ โอ้โห แบบว่า เดินไปไหนแทบจะเหยียบลูกเลยค่ะ เยอะมากๆ เด็กๆยังไม่ง่วงค่ะเฮียหนู เด็กๆเพิ่งจะตื่นค่ะ เด็กๆจะนอนกันช่วงเย็น ช่วงเย็นแล้วก็เพิ่งจะตื่นมากัน ดูแต่ละคนอยู่คนละมุมคนละมุมนะคะ ไอ้ทองเติม ทองเติมของเรา อันนู้นแม่ทองอำไพค่ะอันนู้นพี่ถุงทอง พี่ถุงทอง กลุ่มนี้จะชอบอยู่ข้างบนค่ะ เอ๊ะ แกล้งกันแกล้งกันสตูลกับสตัง แกล้งกันอะไรอะลูกฮะคนสวยออกมาเร็วๆเนี่ยค่ะ ดูเวลาที่พวกเขาเล่นกัน ส่วนแม่ทองมาของเรามอง มองสายตาก็จะมองคนโน้นทีคนนี้ทีค่ะสำหรับแม่ทองมา ออกมาลูกออกมาออกมาเล่นข้างนอกมา สตูลสตูลไม่ยอมออกนะคะ สตูลหลบอยู่ข้างใน คุณสุรศักดิ์ถามว่ามีกี่ตัวแล้วครับตอนนี้มีสี่สิบห้าตัวค่ะคุณสุรศักดิ์ งอกไวมากๆบ้านแม่กิ่ง งอกทีเป็นเซตใหญ่เลยค่ะแต่ละเซตแต่ละเซต เอฟ ซี บางท่านที่ติดตามเก่าๆนานๆมาดูทีก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกแม่กิ่งเยอะไวจังก็เนี่ยค่ะ งอกมาทีมีแต่เซตใหญ่ๆ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เด็กๆออกมาเล่นกันแล้วก็เดินสวนสนามกันค่ะ ต่างคนก็ต่างมุม คู่ปรับใครคู่ปรับมันค่ะ น้อยกว่าแม่เกียงนิดนึงค่ะ ของแม่เกียงน่าจะห้าสิบกว่าแล้วค่ะ ก็ยังไงก็มาดูช่องแม่กิ่งกับแมวจรได้นะคะ แม่กิ่งก็มีลูกๆน่ารักเยอะค่ะ ลองเข้ามาดูได้ค่ะ แม่ทองมาของเราแต่งตัว แม่เสือสาวอ่ะลูกแม่เสือสาว สาวนครสวรรค์ ทองมณี ทองมณีก็เนี่ยค่ะทองพูน แต่ตอนนี้กำลังเล่นกับใครลูกฮะ เล่นกับพี่เขาค่ะเล่นกับพี่ทองทวี เด็กนครสวรรค์ของเรามีแต่สวยๆหล่อๆค่ะ เล่นอะไรกันน่ะลูกฮะ ฮะชุดหล่อของแม่เนี่ย ดูแต่ละคนนะคะ อันนี้ทองเติมค่ะ ทองเติมรายงานตัวค่ะ สาวน้อยทองเติม ทองคูณกำลังคึกค่ะ สองพี่น้องเขาเล่นกัน วันนี้วันนี้กุมารน้อยของเราปกติเวลานี้เขาจะตื่นกันแล้วนะคะ แต่วันนี้เขาจะเล่นกันหัวค่ำไม่ยอมนอน กลายเป็นมานอนตอนนี้ค่ะ บ้านแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะ ก็จะรกๆมีแต่ของเล่นลูกๆ ของเล่นเต็มบ้านเลยค่ะ แต่บ้านยกให้พวกเขาไม่เป็นไร เล่นกันเบาๆนะลูกทองพูน แกล้งพี่เบาๆนะลูก ทองพูนกับทองทวีค่ะ ทองพูนกับทองทวีแกล้งกันสองพี่น้องเขา ขอบคุณค่ะ คุณนงนุช คุณนงนุช ให้ค่าขนมเด็กๆค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ พ่อตัวดีจะแกล้งพี่ ดูลีลาดูสะบัดหาง สตูลสตูลสตูลออกมาได้แล้วลูก สตูลมีค่าขนมแล้วลูกมามามาเดี๋ยวแม่ให้กินขนมเร็วๆสตูลมีค่าขนมแล้วนะ เร็วๆออกมาโชว์ตัวหน่อยเร็วลูกมา คนสวยไม่ยอมโชว์ตัวค่ะ สงสัยแม่กิ่งต้องเอาขนมเลียล่อ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เห็นเด็กๆน่ารักนะคะ แล้วก็มาคอยดู คอยรับดูรับชมคลิปให้แม่กิ่งคอยเป็นกำลังใจให้แม่กิ่งกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สตังของเราเริ่มเริ่มง่วงแล้วค่ะเริ่มหลับแล้วค่ะ สตังง่วงแล้วเหรอลูกฮะ สตังง่วงแล้วใช่ไหม คนสวยของเราไม่ยอมออก พากันมาเล่นในห้องน้ำค่ะเด็กๆดูนะคะ พากันมานั่งมานอนเล่นกันในห้องน้ำ ดูแม่ทองมาของเรา อุ้ยแม่ทองมานี่ พี่ทองแท้ครับ พี่ทองแท้รายงานตัวหน่อยลูก ช่วงนี้จะน่าสงสารพี่ทองแท้ค่ะพี่ทองแท้จะโดนน้องๆแกล้ง มีโจทย์เยอะค่ะเขา งั้นวันนี้แม่กิ่งขอไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยววันหลังแม่กิ่งก็จะไลฟ์อีกค่ะ เอาไว้ให้เจอว่าเด็กๆเขาแบบตื่นกันเต็มที่ พร้อมเล่นสนุกให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูเต็มที่แล้วค่อย แล้วค่อยไลฟ์ใหม่ค่ะ ดูเด็กๆน่าจะเริ่มง่วงอีกแล้วค่ะ